มาแล้วมาแล้ว วาสนาผู้ได๋นอจะได้ New สวิฟคันนี้ไปขับกูจะว่ายาลีดีแล้วว่าผิดจะได้ New สวิฟคันนี้ไปขับเพราะไอ้เสมผู้รอหน้าตาดีจิตใจดีงามเราขายถูกๆให้พี่น้องไปผ่อนเพียงแค่ 2,800 บาทเอาวาสนาผู้ได๋นอไปชมเลยครับ นี่คือ New ซูซูกิสวิฟต์ ปี 2019 นะขาย 300,000 กว่าบาทผ่อน 2,800 บาท พี่น้องงงโอ้โห 300,000 นี่มันต้องผ่อนอย่างน้อย 6,000 นะพี่พี่ผ่อนได้ไง
อ่าพี่
2,800
เออพี่เก่งจังเลย พี่นี่คิดไฟแนนซ์เองหรือพี่มั่วเนี่ย
อ้าว 2,800 บาทเริ่มผ่อนมกราปีหน้าปีนี้อีก 2-3 เดือนก็จะเมื่อบ้านปีใหม่แล้วพี่น้อง คนไทยไม่ต้องผ่อน
อืม
เอาไปผ่อนมกราปีหน้าเลยครับฟรีถึงสิ้นปีไปเลย
ผมเป็นต่างชาตินี่ต้องผ่อนใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
จะเป็นคนที่ไหนก็ช่างขอแค่ซื้อรถกับไอ้เสมรถซิ่งอ่ะ
ครับ อ่า
คุณไม่ต้องผ่อนปีนี้ผ่อนปีหน้าเลย
ครับ ปีหน้าเลยโอ้สุดยอด
ใช่ นะ300,000 กว่าบาทราคาค่าตัวสินสอดทองมั่น นะ วัยรุ่นจ๋าเลขไมล์ 80,000 กิโลเมตร เกียร์ออโต้ นะโคตรสวยโคตรเดิมสีน้ำเงินซิ่งแก้วด้วยวัยรุ่นจ๋า
อือหือ
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินซิ่งแก้วมุกด้วย
อือหือ
ครบชุดเลย
ครบเลย คันเดียวเลย
กันเดียวเลย ล้อกระทะใช่ไหม
ครับ
ไม่ให้ครับ
ให้หม้อ
ให้หม้อหุงข้าวเลย
พี่เล่นบ่อยแล้วมุกเนี่ย
เอาแม็กซิ่งไป
อ่า
TE37 RP1 C8 RE30 ซื้อมาทุกลายเดี๋ยวใส่ให้
อืม
เอาไหม
คือต้องซื้อมา
ซื้อมาเดี๋ยวใส่ให้
พี่ใส่ให้ ฟรีไหม
ใส่ให้ฟรี
ใส่ฟรี
ค่าแม็กลูกค้าเสียเอง
โอ้เอาแบบมีแบบ จบจากนี่เลยไหม
เอาที่นี่ใส่ให้ด้วยใส่ให้ฟรีด้วย
เออ
หาที่นี่แม็กที่นี่ใส่ให้ด้วยเอาแม็กที่37หยอดแดงไป
อ่า โอ้โห
เรือแม็กเวลก็ได้เอาไป
โอ้โหอ่ะผมเอาของที่มี
เอาของที่มีนะของ เอามาดูเอาเครื่อง ลูกค้าว่าไอ้เจ้าซีใส่อย่างไรข่อยจะเอาใส่มาเถอะ
เออจัดไปเถอะ
ว่าแต่ของมันไหมเนี่ยเจ้าไม่ต้องให้ผมสั่งให้เด้อ เขามั่นใจได้เสียแห้งเจ้าสั่งมาเลยไอ้เสียมผมก็สั่งให้เจ้าดอก
เออ เออ เออ
แนวเสียตังค์แล้วให้กูจัดให้ได้เบิดเลยนะ อ้าวเครื่องเดิมๆนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียวตั้งแต่วันนี้ถึงนู่นเลยสิ้นปีไม่ต้องผ่อนเริ่มผ่อนมกราปีหน้ามกราปีหน้าถึงกลางปีผ่อน 2,800 บาทเบิดช่วยผ่อนถึงกลางปีไปแล้วไปผ่อนราคาเต็มที่ 7,000 นะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทร ที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับผม พิมพ์คำว่า สุดสุดแล้วก็สุดไกเสมแชร์ไปคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ว่าไง วัยรุ่นจ๋า